ประตูตู้เสื้อผ้าปิดไม่สนิท บานพับหลุด สาเหตุก็คือรูสกรูบานพับหลวมทำให้สกรูยึดบานพับหลุด สามารถแก้ไขได้โดยตัดถุงพลาสติกเป็นเส้นกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากนั้นนำมาพันรอบสกรู โดยการพันให้เริ่มพันจากด้านนอกเข้าด้านใน พันประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ จากนั้นก็สามารถนำสกรูไปหมุนเข้าได้เลย โดยการหมุนให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วดึงปลายถุงพลาสติกออก นำสกรูตัวที่หลวมออก พันด้วยถุงพลาสติก แล้วนำสกรูมาไขยึดเข้ากับบานพับให้แน่น เมื่อไขสกรูเข้าจนแน่นทั้งสองตัวแล้ว ก็สามารถเปิดปิดใช้งานตู้เสื้อผ้าได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ประตูตู้เสื้อผ้าปิดไม่สนิท บานพับประตูตู้เสื้อผ้าหลุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ